ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย โอ้
เพลงเพราะมากนะครับเพลงนี้เพราะจริงๆแล้วก็เป็นเพลงที่ไปงานแต่งงานที่ไหนสารพัดก็กลายเป็นเพลงแบบเหมือนกับเพลงชาติงานแต่งงานไปแล้วนะครับก็เลยเลือกมาเริ่มต้นในชั่วโมงที่สองของวันแห่งความรักวันนี้แล้วก็เจ้าตัวนั่งอยู่ตรงนี้กับผมด้วยสวัสดีจิรากรคร
สวัสดีคัรับพี่อันครับ
บ
สวัสดี Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้าครับ
อ่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เจอแบบซึ่งซึ่งหน้าและได้คุยกับเจ้าของเพลงนี้หลังจากที่ไดินเสียงกันมานานนะฮะ
ใช่ครับ
มีเพลงออกมาเรื่อยๆและทุกเพลงฮิตหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่มีตรงกลางหรือว่าจากนี้ไปจนนิรันดร์นะฮะก็ดังทุกเพลงแต่ว่าวันนี้เห็นว่ามีของขวัญพิเศษสำหรับวันแห่งความรักมาฝากกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเอ่ย
ใช
อ่ะให้พูดถึงสักนิดนึงว่าสองเพลงที่ผ่านไปซึ่งดังมากเพลงนั้นเนี่ยอยู่ในอัลบั้มชุด
่
แรกในชีวิตของเราด้วยป่ะ
อ๋อเปล่าครับ อยู่ในรวมอัลบั้ม Project Love Pill ครับ
อยู่ใน Love Pill แปลว่าแต่ว่าครั้งนี้มาเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มเดี่ยวของเรา
อยู่ใน Love Pill ครับ ใช่ครับ
ไม่มีสองเพลงนั้นหรอไม่แถม
เออยังยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวต้องถามคุณฟองเบียร์ก่อนครับ
โอเคโอเคแต่ว่า Love Pill นี่เป็นโปรเจกต์ฟองเบียร์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะและอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดอันนี้แหละครับชุดแรกเลยเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างให้พูดถึงสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ก็สำหรับเพลงพิเศษรู้สึกว่าก็ ด้วยอืม ประสบการณ์แล้วก็ด้วยซิงเกิลสองซิงเกิลแรกมา ก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราเหมาะกับในแนวเพลงบวกบวก
อืม
เพลงเพราะๆอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่า อยากจะให้เพลงชุดเนี้ยฟังดูแล้วอบอุ่น ฟังดูแล้วให้อะไรกับคนฟัง ให้กำลังใจคนฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ฮะ
อ่านั่นคือคอนเซปต์เพราะจริงๆทุกเพลงที่ออกมาไม่ว่าจะไม่มีตรงกลางจากนี้ไปจนนิรันดร์เป็นเพลงเป็นเพลงรักหวานมากสมหวังทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับ
ในอัลบั้มชุดนี้แปลว่าจะเป็นเพลงบวกหมดเลยเหรอ
ก็บวกด้วยแล้วก็เอ่ออาจจะสองสองแง่เหมือนเหรียญมีสองด้านนะครับ
อือฮึ
จะพูดถึงทั้งสองด้านทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แต่จะเอ่อให้คิดด้านดีไว้ให้ตัวเองมีกำลังใจที่จะเดินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางทีคิดด้านลบเกินไปจน
อืม
จนมองทุกอย่างมืดไปหมด มันก็ชีวิตก็มันจะเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วจริงๆแล้วถ้าถามว่าตัวเองเป็นคนชอบเพลงแบบไหนหรือแบบ ร้องเพลงแนวไหน เพราะว่ามีบางคนนะ dance มาก
ใช่
แต่ว่าถูกจับมาทำเป็น
ครับ
easy listening มาก
อ๋อฮะ
หรือบางคนเป็น easy listening แต่ถูกจับมาทำ dance ก็มี
อ๋อใช่ครับ
อะไรแบบเนี้ยเพราะเขารู้สึกว่าแบบนู่นแบบนั้นแบบนี้ เอาจริง ๆ แล้วตัวตัวเอเองเอมองว่าเอเป็นแบบไหน
ผมฟังเป็น Brit rock ครับสักประมาณเออเป็น ยังไงอะยุค ยุคประมาณพวกร็อกอังกฤษนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่นานแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าฟังเพลงไทยก็จะฟัง easy ไปเลยแบบหวานๆ
อืม
พูดชื่อวงได้ไหมครับ
ได้
ชื่อวง Porsche อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อว่าวงพอสอะไรอย่างเงี้ยมาอ๋อโอเคโอเค
ครับครับจะฟังอย่างนั้นไปเหมือนมียุคนึงอะครับที่
อ่าฮะอ่าฮะ
พอชเจริญรุ่งเรือง
ครับ
อ่าในจังหวะที่ผมฟังเพลงพอดีอย่างเงี้ยครับ
อืมฮึก็เลยก็เลยเป็น
ใช่
inspiration ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะอัลบั้มชุดนี้เราจะได้ฟังกันในเร็ววันไหมหรือว่าเราจะส่งเป็นซิงเกิลซิงเกิลมาก่อน
ส่งเป็นซิงเกิลมาก่อนครับอัลบั้มน่าจะสักประมาณกลางปีครับ
ครับ โอเค ยังไม่มีชื่อสิ
ยังไม่มียังไม่มีครับ
โอเค ถ้างั้นลุ้นกันต่อไปก่อนนะฮะ แต่ซิงเกิลแรกอันนี้ครับ ชื่อว่าใจกลางความรู้สึกดีๆ
ใช่
เห็นไหมมีต้องสองดีนะฮะแปลว่า
อ่ะฮะ
happy แน่นอนให้พูดถึงเพลงนี้สักนิดนึงก่อนที่เดี๋ยวเราจะฟังพร้อมๆกันครับ
อ๋อก็เพลงนี้นะครับเอ่อรวบรวมมาจากความรู้สึกต่างๆตั้งแต่ผมออกมาสองซิงเกิลแรกนะครับ เอ่อความรู้สึกตั้งแต่ของตัวเองด้วยที่ประทับใจกับ เอ่อเสียงตอบรับสิ่งรอบข้างที่ได้มา
อือฮึ
แล้วก็แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นรู้สึกสิ่งต่างๆที่เขาทำให้เราอย่างแฟนคลับเงี้ยเขาทำให้เราแบบเขามานั่งรอเราเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อือฮึ
เขามาเอ่อซื้อของมาให้เราแล้วก็เอ่อสำหรับแฟนเพลงที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามหาเราจนเจอ
ครับ
เอ่อ หาเราจนแบบเอ๊ะพี่อยู่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาเราไปร้องเพลงแต่งงานงานเขาอะไรเงี้ยเขาก็ประทับใจ
อือฮึ อ๋อ ครับ
คือเขาหาจากอินเทอร์เน็ตชัดๆนะครับหาเราจนเจอแฟนคลับแล้วก็คนที่ชอบเพลงเราที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ
อืมอืมอืม อือฮึ
ประทับใจที่สุดคือยะลาครับ แล้วคือเขาชอบเราจริงๆเขาตามตามมาจนตามมาถึงกรุงเทพครับ
อ๋อ ตามตามเพลงเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
คือได้ยินเสียงแล้วก็เลยอยากเห็นตัวอย่างนี้
ใช่ครับ
อื
คือตามขนาดนั้นก็เลยแบบความรู้สึกต่างๆที่ประทับใจก็เลย
ม
สื่อกลับให้ทุกคนไปด้วยผ่านเพลงนี้ครับ
ครับผม
ใจกลางความรู้สึกดีๆครับ
ครับอ่ะแล้วสำหรับเพลงนี้เองมีความพิเศษยังไงอยากให้พูดถึงสักนิดนึงฮะว่า ตรงไหนอยากให้ฟังยังไงเป็นพิเศษไหมท่อนนั้นท่อนนี้เนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยการร่วมงานอะไรต่างๆเล่าได้เลยนะ
อ๋อครับผมก็
ยังคงเป็นฟองเบียร์อยู่
ใช่ใช่ครับ
ยังคงเป็นพี่ฟองเบียร์อยู่เป็นคู่บุญนะ
ใช่ฮะ คู่บุญคู่บุญครับ
<laughs>
<laughs> ต้องต้องเอ่อ เอ่อเขาก็ให้ให้ใจเราอะครับให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ก็ด้วยซิงเกิลนี้พิเศษสุดๆก็คือมีสองพิเศษนะฮะพิเศษคือความหมายของเพลงด้วย แล้วก็ เอ่อ guest นะครับ มีคน featuring เป็น มือกีตาร์วินโปเตโต้นะฮะ
เขาร้องไหม
ชื่อวินวินเลยนะ
วินรัตนพล
อ่าใช่
อ่า
<laughs> ต้องวินรัตนพลนะ
ใช่ใช่อ่ะเขาเขาเขามาร้องหรือเขามาเล่นกีตาร์
เขามาทั้งสองอย่างเลยครับ
อ๋อร้องด้วยใช่ไหม
อ่าครับ ก็โซโล่กีตาร์ท่อนกลาง แล้วก็เอ่อร้องท่อนเอ่อก่อนจะจบท่อนสุดท้าย
ครับ
อ่าตอนเป็นท่อน pre อะฮะ
โอเคเนื้อเพลงมันมันจะบอกเกี่ยวกับอะไรเหรอสักนิดหนึ่งได้ไหม
เอ่อ ก็ความรู้สึกต่างๆที่มีมาทั้งหมดนะครับ รวบรวมส่งกลับไปเหมือนเผื่อแผ่ให้เผื่อแผ่ให้คนรอบข้างเรา คนรอบข้างเราคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
อ่าใช่เพราะเวลามันอะไรอ่ะเขาให้เรามาเราก็ต้องให้เขากลับด้วย
อืม
บางทีเรารับฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่มีความรู้สึกอะไรให้คนอื่นมันเหมือนเราไม่ใช่มนุษย์โลกอะครับเหมือนตัวคนเดียวยังไงไม่รู้
โอเค
<laughs> อ่าฮะ
ได้ครับอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้ใหม่แกะกล่องนะฮะก็ดีเลยเราได้ฟังไปพร้อมๆกันวันนี้แล้วก็อาจจะให้เพลงเพลงนี้เป็นของขวัญวันแห่งความรักวันนี้กันด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วใช่ปะ
ใช่ครับ ดอกจันหนึ่งสองสามสี่แปดแปดแปดครับ
โอ้เบอร์ง่ายมากหนึ่งสองสามสี่แปดแปดแปด
ครับผม
ล็อกเลขไว้หรือเปล่าฮะเนี่ย
ไม่ได้ล็อกครับ <laughs>
พอได้เลขดีมากดอกจันหนึ่งสองสามสี่แปดแปดแปดแล้วโทรออกนะครับทุกเพลงมีหมดเลยไม่มีตรงกลาง
ครับผม
ก็มี
อ๋อยังยังอ๋อยังยังไม่ยังไม่มีครับพี่
จากนี้ไปจนนิรันดร์ก็มี อ๋ออัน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 นั้นอีกเบอร์หนึ่งใช่ไหมฮะ
มีแค่ อ่าอันอันนั้นดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสาม ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่อันนั้นดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นของจิรากรอันนี้
ดอกจันหนึ่งสองสามสี่แปดแปดแปดครับ
โอเคแล้วกดโทรออกนะครับใจกลางความรู้สึกดีๆจากจิรากรวันนี้ขอบคุณมากและดีใจที่ได้เจอนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับ
ใช่ครับ ดีๆ
Green Wave กันเรื่อยๆนะ
ครับขอบคุณพี่อันครับขอบคุณชาวกินเวฟครับ
ขอบคุณครับได้เปิดเพลงนี้ให้ฟังครับใจกลางความรู้สึกดีๆครับ
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ ตั้งแต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่ในฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกดีๆ